ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Zero Heart นะครับผมอยู่กับผม BiGKy นะครับก็วันนี้ผมจะมาแนะนำการปาระเบิดสูตรนะครับผม ด่านเรือดำน้ำของฝั่ง blue team หรือว่าฝั่งกันนั่นเองนะครับผมนะครับ ก็ผมขออธิบายก่อนเลยนะครับว่าการปาระเบิดสูตรเนี่ย มันคือการปาระเบิดแบบว่าให้ลงจุดๆนั้นโดยตรงนะครับผมแบบว่าเราตั้งใจว่าจะลงจุดๆนั้นแน่นอนปาทุกครั้งปากี่ครั้งก็ลงจุดๆนั้นนะครับ นะ ก็ไปดูดีกว่าว่าจะมีกี่จุดนะครับผม โอเคครับผมก็ต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เก่งนะครับแล้วก็ อ่าไม่ได้มีประสบการณ์จาก พี ซี นะครับผมแต่ว่าผมมีแต่มีประสบการณ์มาจาก mobile ครับตอนเปิด test แรกๆนะครับว่าผม ก็ได้เล่นไปเยอะแล้วนะครับผมเล่นเล่นมาจนติด top เซิร์ฟนะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบสี่ของเซิร์ฟนะครับผมก็ใช้ใช้ประสบการณ์ตรงนั้นกับข้อมูลที่หามานะครับจาก พี ซี นะครับผม โอเคครับก็จะมีอยู่สามจุดด้วยกันนะครับผมสามจุดหลักๆแต่ว่าสามจุดนั้นมีมีจุดหนึ่งที่ปาได้สามที่นะครับผมนะ ก็จากที่ผมได้ศึกษาข้อมูลมานะครับที่ผมไปศึกษามานะครับการปาระเบิดของ mobile เนี่ยไม่สามารถทำเหมือนใน พี ซี ได้นะครับ บางจุดก็ทำได้นะครับบางจุดก็ทำไม่ได้เพราะว่า พี ซี อ่ะมันจะมีบางจุดที่สามารถอ่ายืนเข้า bug แบบว่า bug bug ติดกล่อง bug เดินเข้ากล่องได้นะครับแต่ว่า Android มันทำเอ้ยแต่ mobile อ่ะมันทำไม่ได้นะครับผม อย่างเช่นอ่ะเสาไฟตรงเนี้ยในใน พี ซี อ่ะมันสามารถเดินทะลุเดินเดินชนได้แต่ว่าในใน mobile นะครับผมดู มันเดินทะลุไปเลยนะครับมันไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าผมก็ลองสรรหา ไม่ใช่เรียกว่าสรรหาผมลองค้นคว้าวิธีการปาแล้วนะครับว่าจะทำยังไงถึงจะปาได้นะครับในฉบับของ mobile ครับมาดูที่จุดแรกนะผมคือจุดจุดตรงนี้นะครับผมตรงฐานเกิดเราเลยนะครับผมฐานเกิดของฝั่ง blue team นะครับ อันนี้จะเป็นการปา smoke ครับเพื่อให้ไปตกตรงนี้นะฮะ ตกตรงนี้ครับเพื่อปิดปิดอ่าคนที่จะมาส่องโกดังนะครับฝั่งแดงที่มาส่องโกดังนะครับเห็นตรงเส้นนี้นะฮะ เส้นเส้นที่สองเส้นตรงขอบนี่นะเนี่ยเนี่ยเส้นที่ผมเอาเอาเป้าวางอยู่นะฮะ ยืนปุ๊บเล็งตรงกลางให้อาให้เป้าเราเนี่ย มันอยู่ตรงกลางของกระจกทั้งไอกระจกเนี่ยนะครับอยู่อันที่สามของตรงกลางนะ แล้วก็แหงนขึ้นไปเอา เห็นเป้าผมไหมครับเส้นแนวนอนอ่ะอ่าสีเขียวให้ชิดขอบข้างบนเลยครับ อ่ากระโดดแล้วปานะครับดูนะครับ อ่ามันจะปิดพอดีครับปิดตรงนี้พอดีเลยนะข้อดีของการที่ปาปิดอย่างนี้นะครับคือหนึ่งเลยมันจะบังวิสัยทัศน์คนที่จะมาส่องส่องตรงเนี้ยนะครับส่อง ส่องห้องคอมนะครับส่องห้องคอมสอง สองรูนี้นะฮะตรงฝั่งแดงที่เขาจะมาส่องนะครับผู้เล่นฝั่ง red team เนี่ยหรือฝั่งบุกเนี่ย เขาจะมองไม่เห็นเรานะถ้าโดน smoke ปิดตรงนี้ไว้เขาจะมองไม่เห็นเราว่าเราโผล่โผล่โผล่ช่องไหนห้องคอมนะผม มันทำให้เรามีเราทำให้เรามีพื้นที่ในการเล่นนะครับ เนี่ยเราสามารถยิงเราสามารถยิงฟรีได้เลยนะครับผมยิงทะลุ smoke ฟรีๆได้เลยนะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเราจะรู้ว่าเรายิงทะลุฟรีๆหนึ่งเลยนะครับการที่เราวางเป้าให้โดนตัวตัวละครเนี่ยหรือตัวศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะขึ้นเป้าแดงอย่างนี้ครับสามารถยิงได้เลยนะไม่ว่าจะไม่ว่าจะ smoke smoke หรือแฟลชขึ้นเนี่ยเราสามารถยิงได้เลยนะครับผม คือเป็นข้อได้เปรียบนะครับของฝั่ง ฝั่ง blue team ที่ปา smoke ปิดตรงนั้นไว้นะฮะเราสามารถเนี่ยสมมติเขาส่องมาเงี้ย อ่าฮะเราเป้าขึ้นแดงเราก็ยิงได้เลยเป้าขึ้นเป้าแดงเราก็ยิงได้เลยนะฮะแต่ว่าเราก็มีโอกาสโดนสวนเหมือนกันนะเพราะว่าสมมติสมมติเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราอยู่ตรงนี้เอ้ยสมมติฝั่งฝั่งศัตรูอยู่ตรงนี้มัน smoke ปิด ปุ๊บ อ่าเราออกมาหน้าต่างนู้นถ้าเขาวางเป้าไว้รอเราก่อนเนี่ยเป้าขึ้นเนี่ยเขายิงทะลุ smoke ได้เหมือนกันนะครับ แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะออกช่องไหนเรามีพื้นที่เรามีพื้นที่เลยเยอะกว่าครับเพราะว่าเขาไม่รู้เลยว่าเขาสมมติเขาเดินมาดักเนี่ย เขาไม่รู้เลยนะว่าเราจะออกช่องไหนช่องหนึ่งช่องสองเพราะ smoke ปิดอยู่ อย่างน้อยเราเลือกช่องเล่นได้ว่าเราจะออกช่องไหนนะครับผมมายิงดักได้นะครับแต่ถ้าสมมติออกมาออกช่องอันนี้ผมขอเรียกเป็นช่องนี้ช่องแรกนะ ถ้ามาออกช่องสองต้องลองตัวประตูตรงนี้นะครับตัวจะดักตรงประตูตรงเนี้ยออกมายิงเราฟรีได้นะฮะต้องระวังตรงนั้นไว้นะครับแต่ถ้าเราออกช่องนี้เราสามารถยิงฟรีได้เลยนะฮะถ้าเขาเดาใจเราไม่ถูกว่าเราออกช่องไหน ทำไมถึงผมแนะนำให้ปาอย่างนี้ครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะฮะ คือฝั่งแดงอ่ะคือระดับผู้เล่นสูงๆนะครับ ในฝั่งทีมบุกอ่ะผมคิดว่าเขาไม่น่าออกซ้ายมาแน่นอนเพราะว่าถ้าเขาวิ่งออกมาออกซ้ายเนี่ยคือเขาจะโดนห้องคอมเนี่ยยิงสวนฟรีได้เลยนะครับเพราะว่า คือมันโล่งมากไม่มีที่หลบนะครับ ถ้าถ้าคุณแน่ใจคุณมั่นใจจริงว่าคุณออกซ้ายมาเนี่ยคุณต้องยิงวัดกับห้องคอมได้นะห้องคอมสองห้องเนี่ยสองช่องเนี่ยคุณต้องคมจริงนะถึงจะวัดกับเขาได้ถ้าคุณไม่คมคุณออกมาคุณโดนยิงฟรีเพราะว่ามันที่ที่ตรงนี้มันโล่งมากเลยนะครับ นี่เพราะว่าส่วนมากอ่ะ ฝ่ายบุกเขาจะวิ่งเกิดมาไม่เข้าโกดังไปดักตรงหน้าประตูไปดักตรงช่องนี้ก็วิ่งออกแคบ ไปรอเข้ากล่องที่ห้าตรงนี้นะครับกล่องห้า ตรงนี้นะครับผม นี่คือมุมแรกนะครับผ่านไปนะครับ มุมที่สองจะเป็นการปาระเบิดมือนะ ระเบิดมือคือระเบิดนี้ ให้ลงตรงนี้นะครับ เผื่อตัวดักประตูที่จะดักยิงอ่า ห้องคอมช่องช่องที่สองนะฮะ นี่มุมนี้จะปาได้สามที่นะครับผมมาดูที่แรกครับอยู่ตรงนี้นะครับผมเดินชิดหลังกล่องนี้เลยนะฮะ ถ้าไปตรงเส้นนี้นะครับผมเห็นนะครับช่องหน้าต่างริมสุดท้ายเส้นนี้ทาบไปตรงๆเลยนะ อ่าตรงๆนี้ครับผมเอาเส้นสีเขียวทาบเส้นไว้เลยนะครับเส้นสีเขียวแนวตั้งแล้วก็ปาได้เลยนะครับผม ระเบิดจะไปตกตรง หน้าประตูพอดีนะผม ก็อันนี้ผมแนะนำให้เป็นระเบิดมือนะเพราะจะได้คิวด้วยแต่อันนี้ผมขอใช้ขอใช้ระเบิดสโมกเพื่อให้เห็นการตกของอ่าระเบิดนะฮะ นะครับจุดที่จุดต่อไปนะครับจุดตรงนี้นะผมก็คือโกดังกล่องสามนะครับข้างคอนเทนเนอร์นะครับผมให้ทำการเรามาเล็งดูตรงนี้นะครับตรงเห็นตรงนี้ไหมฮะ เส้นที่สามนะครับ เส้นที่สามเราเอาเราเอาเป้าเนี่ยวางทาบไปนะเอาเส้นเส้นแนวตั้งวางทาบอย่างนี้ไปเลยนะครับผมแล้วก็กดปาไปเลยนะฮะ ฟึบปาไปแล้วแล้วดูระเบิดตกกันนะครับผม จะเห็นได้ว่ามันจะตกหน้าโกดังพอดีเลยนะหน้าตรงประตูพอดีนะผม ก็ลองเสี่ยงดวงดูว่าจะปาโดนไม่โดนนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยู่การที่อยู่ที่ gyro นะผมว่า gyro ไม่มีผลนะเพราะว่าเวลาการเราปาในคอมอะเป้ามันนิ่งแล้วเพราะเรามือเราไม่ได้ขยับ แต่นี่คือมันมี gyro ด้วยครับถ้าใครคุม gyro ไม่อยู่มันก็จะสายๆอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะมันมีจังหวะสายๆด้วยนะครับจุดต่อไปเป็นจุดใกล้ๆกันเลยครับก็คือจุดข้างนี้ ตรงนี้ก็ปาได้เหมือนกันนะครับ อยู่ตรงกล่องกล่องสามไม้แต่แค่ขยับมาข้างหน้าครับปาได้เหมือนกันนะฮะ แต่ตรงนี้มันจะโดนกล่องห้ายิงฟรีครับผมกล่องห้าคือกล่องตรงนู้นนะฮะ แต่ถ้าโดนมุมนี้คือไม่โดนกล่องห้ายิงฟรีแน่นอนนะโอเคผมปาให้ดูตรงตรงนี้นะครับเล็งตรงนี้นะครับเล็งตรงเห็นตรงขอบนี้ไหมฮะที่ผมวางเป้าอยู่เนี่ยตรงขอบนี้นะฮะ แล้วก็เอาเส้นสีเขียวเนี่ยทาบขึ้นไปเลย นะแล้วก็กดปาให้เส้นสีเขียวทาบให้มันตรงกับเส้นขอบของหน้าต่างครับผมกดปาไปเลยครับผม ระเบิดจะไปตกตรง อ่าหน้าประตูโกดังพอดีนะครับแถวๆนี้พอดีเหมือนกันนะครับปาได้สามที่นะครับผม ข้อดีของการปาตรงนี้คือมันจะปาดักคนที่เขาจะมาดักคิวฝั่งน้ำเงินนะตรงหน้าต่างนี้นะเดี๋ยวผมอย่างหน้าต่างตรงนี้นะฮะ ข้อดีของมันคือตรงนี้ครับกับข้อดีเผื่อดักตัวอ้อมตัวที่จะอ้อมไปแบบข้างหลังของเรานะแล้วก็ยิงหลังเราฟรีอย่างนี้นะครับผมจุดสุดท้ายครับผมคือจุดปาดักแคบนะครับก็คือปาดักในแถวบริเวณตรงนี้นะฮะเนี่ยนะครับตรงนี้ผมยืนอยู่เนี่ยนะตรงแถวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมโดยการเราที่จะ มายืนตรงกล่องสองกล่องสองตรงนี้นะฮะ กล่องสองตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เราหาจุดจุดตรงนี้ก่อนนะเส้นกากบาทของกล่องสองเนี่ย เราออกมาเดินออกมาแยกนิดนึงนะฮะ แล้วก็เอาเป้าเนี่ยทาบกับสันกล่องครับขึ้นตรงๆไปนะผม แล้วก็ปาปุ๊บ อ่ะจะเห็นได้ว่า ระเบิดมันจะไปลงตรงช่องแคบพอดีนะผม บางทีพวกอาจจะอาจจะโดนในแถวนี้ก็ได้นะครับผม อยู่ที่การปาของเรานะครับ ข้อเสียของการปาจุดนี้นะผม คือเราต้องดูดูเวลาด้วยนะครับว่าฝั่ง ฝั่งบุกเนี่ยเขาบุกมาถึงกล่องห้ากล่องนี้หรือยังนะครับกล่องห้ากล่องนี้หรือยังครับถ้าเขามาถึงกล่องนี้แล้วนะครับ เราโดนยิงฟรีนะคือถ้าเขาแอบอยู่เงี้ยเนี่ยเขาเห็นเราเราปาเขายิงเราฟรีเราตายเลยนะฮะ ก็คือข้อเสียมันอยู่ที่ระยะเวลากว่าเราจะเดินมาถึงตรงนี้นะผมกว่าเราจะปาดักได้ปาเดินถึงตรงนี้ก็อาจจะเขาอาจจะย้ายมากล่องห้าแล้วโดนยิงฟรีตายเลยก็ได้นะครับผม ผมแถมให้อีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่ อ่ามันได้คิวง่ายๆเลยนะครับตอนที่ผมเล่นแรกๆตอนเปิดเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟแรกๆครับ ได้ทุกคนเลยได้ทุกคิวเลยจุดนี้ได้กันบ่อยนะผม ก็คือจุดฐานเกิดของฝั่งน้ำเงินเนี่ย เนี่ย ปาอย่างนี้เลยนะครับปาเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยปาอย่างเงี้ย มันจะได้คิวจากบริเวณที่แบบว่าฐานเกิดของฝั่งฝั่งแดงหรือไม่ก็ฝั่งแดงครับ ฝั่งแดงบริเวณแถวนี้แหละ ฝั่งเขาเดินมาเนี่ย คือโดนยังไงก็โดนนะครับ เพราะว่าลองไปถามผู้เล่นที่เล่นตอนเซิร์ฟแรกได้เลยว่าปาจุดนี้ยังไงก็ได้นะครับ แต่เป็นระเบิดมือนะ ยังไงก็ได้คิวแน่นอนนะผม มีคิวหนึ่งก็สองคิวนะฮะ ผมก็จบไปแล้วนะครับ มีทั้งหมดประมาณสามที่อาที่แถมไปสี่ที่แล้วกันนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ถึงสักห้าสิบไลค์ก็นะครับ ผมจะมาทำจุดต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ของฝั่งทีมน้ำเงินเอ้ยของทีมแดงนะครับ ทีมบุกนั่นเองครับ ก็ต้องดูกระแสตอบรับก่อนนะว่าดีดีไม่ดีนะผมก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆในการเล่นแบบทีมนะครับ คือถ้าไปเล่นใน deathmatch ก็ไม่น่าจะปาได้อย่างนี้หรอกครับผมแต่ถ้าเล่นแบบทีมมันปาได้แน่นอนครับ ก็ลองฝึกๆกันดูนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่สำคัญก็คือการคุม gyro นะผม ถ้าคุม gyro แบบว่าเป้าไม่นิ่งเป้าพลาดก็อาจจะปาพลาดกันได้นะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ